อ่ะโอเคก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็อาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนก็อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะว่านักเรียนออนไลน์รุ่นแปดก็คือปิดปิดรับนักเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มในกลุ่มของคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็สามารถที่จะเข้ามา คลิกผ่านผ่านลิงก์แล้วก็กดกดตรงนี้เข้ามาได้เนาะ อ่ะก็เราจะมีกลุ่มกลุ่มไลน์คือสองกลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับกลุ่ม คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็จะมี service ให้ก็ส่งแผนการเทรดให้เนาะก็คือเป็นเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดให้ในแต่ละวันเนาะก็จะมีแผนรอบเช้าแล้วก็แผนรอบเย็นให้ อ่าส่วนในช่อง YouTube ก็คือจะเป็นแผนที่ delay เนาะในช่อง YouTube นี่จะเป็นแผนที่ delay แล้วก็อัปเดตให้แค่วันวันละเที่ยวเนาะแล้วก็ จะไม่ได้แผน real time แต่ว่าคนคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็กลุ่มนักเรียนเนาะก็จะมีสิทธิพิเศษเนาะให้ให้กับ สิทธิสำหรับคนคนที่เปิดพอร์ตแล้วก็กลุ่มนักเรียนก่อนซึ่งซึ่งกลุ่มนักเรียนก็จะมี ไลฟ์ให้ด้วยเนาะแล้วก็มีแผนของ ไลฟ์แผนทองคำแผนของ Set Asset Futures แล้วก็ หุ้นวันละห้าตัวเนาะสำหรับในคนที่เปิดพอร์ตกันเข้ามาก็คือจะได้แผนจาก แผนทองคำอย่างเดียวเนาะแล้วก็ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกคลิกเข้ามาเนาะแล้วก็เข้าไป คลิกที่ลิงก์แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยเนาะก็คือถ้าลงทะเบียนใหม่ก็คือเข้ามาในนี้เลยก็ พิมพ์อีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วก็กดตรงลงทะเบียนตรงนี้เนาะแล้วก็ เข้ามาคือถ้าได้ถ้าได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็แจ้งแจ้งผมเข้ามาเนาะก็ ตาม ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้เนาะเออ อ่า ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ นะฮะ อ่า ตรงนี้เนาะก็คืออ่า B A E เนาะ W A N G อ่าก็ทักไลน์เข้ามาเนาะแล้วก็ขอเข้ามาในกลุ่มไลน์คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวก็ในนี้ก็ผมจะแชร์แผนให้ก็เอาไปเป็นไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับทองคำ ในช่วงรอบเช้าแล้วก็ช่วงรอบเย็น เนาะโอเคครับ นี่ ในการมองภาพใหญ่คือตรงนี้เรามองว่าเป็น A of none ชุดที่สองอันนี้คือ B of none ชุดที่สองถูกไหม B of none ชุดที่สองทีนี้เรามาเรามาดูสัดส่วนของระหว่างขา A กับขา B ตอนนี้เนี่ยว่ามันเล่นกันไปแล้วประมาณเท่าไหร่เออ อ่าก็คือตอนนี้คือเล่นไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเก้าสี่สอง คือตรงนี้แหละ คือตรงนี้แหละมันเล่นไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นถามว่า ลึกหรือยังก็ คือถ้าลงลงก็ลงได้อีกลงได้อีกประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสองศูนย์ใช่ไหมตัวนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์โดยประมาณซึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ก็จะเป็นการลงของ time frame day เนาะการลงของ time frame day คือ น่าจะน่าจะชุดนี้หรือเปล่าหนึ่งเก้า เอ่อของ day ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ น่าจะน่าจะตรงนี้หรือเปล่าอ่า ประมาณนั้นแหละหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์โดยประมาณเออหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์คือถ้าหลุดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์คือก็คือคือโอกาสจะลงไปถึงหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นี่คือมีนะ แล้วก็ดูดูจากต้นรอบของขาขาขึ้นขานี้เนี่ยเนี่ยต้นรอบอยู่ตรงนี้ เห็นไหมขึ้นไปถึงเท่าไหร่ฮะขึ้นไปถึงชุดขู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยขึ้นไปถึงชุดขู่อ่าเนี่ยสี่สองสามจุดไอ้ขึ้นไปถึงชุดสุดสุดทางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีการฟอร์มกรอบได้ แล้วก็ขึ้นไปจนถึงเท่าไหร่ฮะขึ้นไปถึงชุดชุดขู่ของเขาแถวแถว แถวแถวตรงนี้เนาะนี่ฟึดอ่านี่ ชุดที่มีการฟอร์มกรอบตรงนี้ได้คือตรงนี้เนี่ยฟึด ขึ้นไปจนถึงเป้าหมายเลยก็คือชุดขู่สองหกจุดแปดแล้วก็แม่งลงลงยาวเลยค่ะนี้ทีนี้ใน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 ชุดอันนี้นี่คือชุดของการฟอร์มกรอบรอบ Sto นั้นในนี้ในมุมมองนี้ก็เช่นเดียวกัน ในมุมมองนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้ามองมองจากรูปแบบเนาะก็คืออ่าถ้าเป็นการขึ้นอ่าขึ้นมาหนึ่งขาเนาะก็อาจจะเป็นขา A ประมาณนี้อ่าอันนี้คือ sideway ออกข้างเป็นขา B เนาะอ่าแล้วก็ทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดนี้ก็อาจจะขึ้นเป็นขา C โดยประมาณ อาจจะเป็นเป็นรูปแบบของ expanding triangle ประมาณนี้เนาะ อ่าเป็นเป็นอ่า terminal ก็คือมองเป็น terminal impulse นั่นแหละ มองเป็น terminal impulse ของขาตรงนี้ มันจะกลายเป็นว่าไอ้ cycle ตรงนี้เนี่ย จุดจุด เขาเรียกว่าถ้ามันเป็น terminal impulse ของขาตรงนี้นะ การ completely retracement ก็คือเกิดเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมถ้าถ้าตรงนี้มันเป็นขา A B หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น terminal impulse ของขาเนี่ยจุดเริ่มต้นมันอยู่ไหน จุดเริ่มต้นของมันก็คือจุดที่มัน break triangle ตัวนี้ลงขึ้นมา เนี่ยจุดเริ่มต้นของ triangle อยู่ไหน จุดเริ่มต้นของ triangle อยู่ตรงนี้นี่ตึ้ง ก็คือ หนึ่งเก้าสี่เก้า คือ เมื่อวานมาถึงแล้วนี่เพราะฉะนั้นตอนนี้คือการเป็นเป็นการลงมา completely retracement ที่ฐานเรียบร้อยแล้ว ก็คือฐานมันอยู่ตรงนี้ ฐานมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คืออ่าตอนนี้ก็คือจากจุด low นี้ตัวนี้ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะลงมาเล่น พี พี ตรงนี้เนาะแถวๆหนึ่งเก้าสามห้า แล้วก็มันมาไม่ถึงนะ มาแค่หนึ่งเก้าสามหกเมื่อกี้ เอ่อมาแค่หนึ่งเก้าสามหกแล้วก็จากจุดตรงนี้เอง เออมองว่าถ้าถ้าชุดนี้มันเป็นการลงการลงของของขาที่หนึ่งนะขาที่หนึ่งก็คือไอ้นี่มันมีสามขาเหมือนกันเห็นไหมซ้ายมือ ซ้ายมือมีสามขาตรงนี้ อ่าเป็นเป็นเป็นขาที่หนึ่งก็คือหนึ่งสองสามอ่าอาจจะนี่ตรงนี้เนาะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็น A อ่าอันนี้ก็คือหนึ่งเนี่ย A B C D E ก็คือเป็น B นี่อ่าแล้วก็ A B C D E หรือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น terminal จบ C นั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยระยะทางระหว่างตรงนี้ชุดนี้กับระยะทางระหว่างชุดนี้เฮ้ยมันเท่ากันแล้วเห็นไหมมันเท่ากันแล้ว อ่าเดี๋ยวนะนี่ประมาณนี้เนี่ยขวามือนะไปซ้ายมือ ซ้ายมือไปขวามือแปดสิบสี่ช่องอ่า จาก swing swing high แล้วกันเนาะมา swing low นะปัจจุบันตอนนี้เห็นไหมมันมันพอๆกันแล้วเนี่ยประมาณเก้าสิบหก เก้าสิบ แปดสิบสี่ช่อง เนี่ยมันพอๆกันแล้วเพราะฉะนั้นดีกรีเนี่ยมันเป็นดีกรีในระดับเดียวกันเรียบร้อย อ่าดีกรีเป็นดีดีกรีในระดับเดียวกันเรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าถ้ารูปแบบที่เห็นอ่ะเออดูดูนะ รูปแบบที่เห็นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า เอ๊ะการลงการลงมาขานี้เนี่ยอาจจะเป็น ลงมาเป็น impulse หรือเปล่า คือคือลงมาเป็นอะไรฮะ ลงมายิงยิงด้วยขาหนึ่งประมาณนี้เนาะ ยิงด้วยขาหนึ่งแล้วก็ซิกแซกเป็นขาสองเนาะ แล้วก็ลงมาด้วยเนี่ยไอไอชุดนี้น่าจะลงเป็น non น่าจะลงเป็น non เนาะขาสามเนี่ย A B C X A B C นี่ไง เออเนี่ยสามเป็นเป็นเป็นน่าจะเป็น สามเอ็กซ์ ด้วยซ้ำเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น flat เนาะ เนี่ยสองกับสี่แม่งเป็น flat สอง สี่เป็น flat ไอเนี่ยเป็นลงมาเป็นขาห้าแล้วแหละ น่าจะเป็นขาห้าดูทรงแล้วน่าจะเป็นห้า ห้าของอะไรฮะห้าของ A of of B ประมาณนี้นะ B of non ชุดที่สองโดยประมาณนั้นตอนนี้ก็คือมองถึงการ rebound มองถึงการ rebound แล้วแล้วถ้าเป็นการ rebound ที่เป็น correction อีกก็คือไอ้ชุดเนี้ยถ้าลงลงลงมาเป็น impulse ของขา A เนาะอ่ะลองดูนะว่าถ้าลงเป็น impulse ของขา A เนี่ยเออเนี่ยไอการลงมาชุดนี้เนี่ยมันลงมาถึง สามเอ็กซ์ หรือเปล่า อ่าเป็นเป็นส่วนโดยโดยส่วนตัวมองมองเป็น สามเอ็กซ์ อนุโลมเนาะ เออเนี่ยพอดีเป๊ะเลยเนาะ สามเอ็กซ์ อนุโลมก็คือ ร้อยสามสิบแปดจุดสอง เป็น สามเอ็กซ์ อนุโลมอ่า ปึ๊บ อ่า ถ้าเป็น สามเอ็กซ์ อนุโลมแถวๆนี้คือลงมาถึงพอดีเป๊ะเลยเนาะหนึ่งเก้าสามเจ็ด เป็น สาม สามเอ็กซ์ อนุโลม หรือหรือหรืออีกอย่างหนึ่งคือไอชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยไอชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมันอาจจะเป็นแค่หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้เป็นแค่สามเอง แต่ส่วนตัวแต่โดยส่วนตัวนะผมว่าไอตรงนี้คือหนึ่ง สอง อ่าแล้วก็ไอเนี้ยคือสามไอเนี้ยคือสี่ไอเนี้ยคือห้าเนาะไอเนี้ยคือห้าแล้วก็ถ้าถ้ามันจะ rebound เป็นเป็นเป็นเด้งเพื่อลงก็คืออ่าอาจจะเป็นปุ๊บแล้วก็ divergent แบบนี้แล้วก็ค่อยขึ้นเออส่วนตัวประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่าทีนี้ทีนี้หน้างานหน้างานตอนนี้เลยก็คือ เอ่อดูดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนคือ loop ของ loop ของสี่ชั่วโมงเนี่ย ดูแล้วเห็นไหม divergent เนี่ยมันมันเริ่มทำสัญญาณของ divergent แล้วนะ เนี่ย divergent จากจาก cycle ไหนฮะจาก cycle นี้เนี่ย cycle นี้ นั้นถ้าตรงนี้เป็นสามไอ้นี่สี่ flat ของสี่แล้วก็ตรงนี้เป็นห้า เอ่อวิธีการเช็ค loop เนาะก็คือเราเราจะเช็คเราจะเช็ค hidden hidden จากสอง สี่เนาะ ก็คือสองอยู่ตรงนี้สี่คือตรงนี้ อ่ะเช็ค hidden คือตอนอ่าถ้าถ้าถ้าเช็ค hidden แบบนี้เนี่ยคือเอ๊ะมันเป็นดูแล้วถ้าในรอบของ ของ fund flow กับรอบของ อาร์ เอส ไอ เองมันเป็น convergent เนาะ เออเนี่ยมันเป็น convergent เว้ยเออ มันไม่ใช่มันไม่มันไม่ใช่เป็นเป็น hidden hidden bear แต่มัน convergent นั้น ต้องไปดูใน time frame ย่อยย่อยไปอีกทีหนึ่งใน time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าดูนะว่าทำใน time frame หนึ่งชั่วโมงมองยังไงใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ในการการเล่นกับ cycle ทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้จุดต้นรอบของมันอยู่ตรงไหน จุดต้นรอบของมันคือตรงนี้ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ถ้าเรามองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ย มันเป็นการจิ้ม overbought ถ้าเรามองว่ามันเป็นการจิ้ม overbought โดยที่โดยที่จริงๆ ตรงนี้นะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมัน high สูงกว่าตรงนี้นะ ดูนะเนี่ยไอ้เนี้ย high อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้า แปดสี่จุดหนึ่งสาม แต่อันเนี้ย high นี่อยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดห้าจุดสองหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอเนี้ย high มันอยู่ตรงนี้ high มันอยู่ตรงนี้ และใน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 มุมมองในมุมมองเนี่ยถ้า ถ้าถ้ามันจะลงคือมันจะเป็นอิทธิพลของอะไรครับ ไอเนี้ยทำ new high แต่อันเนี้ยมันคือเออมันคือมันคือ bear div เนาะเพราะฉะนั้นไอการหลุดตรงนี้ก็คือ confirm ของ หนึ่ง ชั่วโมงลงมา และในการ confirm หนึ่งชั่วโมงลงมาขานี้เนี่ย มันกลายเป็นว่าตอนมันหลุด low นะอันนี้ไอขาเนี้ยมันไม่หลุดไงแต่ว่าพอมันหลุดหลุด low ตรงห้าสี่ยังไงก็ต้องตามลงมาเนาะ เนี่ยตึ๊ก เนี่ยฟืดเป้าหมายในการลงเนี่ยผมตั้ง alert ไว้ตรงนั้นแหละก็คือ หนึ่งเก้าสามห้า มองว่าน่าจะลงมาถึงตรงนี้ แต่อันนี้มันกลายเป็นว่าไอ้หนึ่งชั่วโมงมันเริ่มกลับตัวแล้วเพราะนั้นก็ เออเผลอๆอาจจะอาจจะลงมาไม่ถึงแล้วนะหนึ่งเก้าสามห้านี่มาดูต้นรอบต้นรอบอยู่ตรงนี้ ต้นรอบอยู่ อ่าถ้าเราเช็คต้นรอบของหนึ่งชั่วโมงแบบว่าต้นรอบสุดๆเลยก็คือซ้ายมือตรงนี้เลยนี่นี่ เออเนี่ยเรายังใช้ชุดนี้ยึดยึดชุดนี้อยู่ได้ไหมเออลองดูดิ ดูนะปึ๊บ อ่า ดูดิ เออถ้าถ้าชุดแรกเนี่ยมันยังใช้ได้เนี่ยอ่าประมาณเท่าไหร่ ห้าเก้าจุดสอง ห้าเก้าจุดห้าสอง ห้าเก้าจุดห้าสองอ่านี่ประมาณนี้อ่านี่ อ่าโอ้โห โอ้โหแม่งสุดตีนสุดตีนจริงนะนี่ นี่ ห้าเก้าจุดห้าสองนะ ดูนะ แม่ง หนึ่งเก้าสามหกโอ้โห คือโอเค คือมองว่ามองว่าถ้าจะหลุดตรงนี้คือมองว่าถ้าลงไปอีกก็คือเป็นแค่ชุดขู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือมองโอ้แม่งชัดเจนเลย อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้มองมองถึงการ rebound แล้วนะมองถึงการ rebound แล้วนี่คือการคือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย confirm confirm กลับตัวเรียบร้อยเออพอ confirm กลับตัวเรียบร้อยก็ต้องมองมองถึงรอบหนึ่ง sto oversold เป็นเอ้หนึ่ง sto overbought เป็นอย่างน้อยนะคิดว่าคิดว่ารอบนี้น่าจะมาถึง ดูนะคือแนวตอนที่มันหลุดมันหลุดต้นรอบตรงตรงสองจุดแปดเนี่ยมันกลายเป็นว่าเออแม่งลงแล้วก็ลงลงยาวแล้วก็มันมาค้างอยู่ที่แนวสุญญากาศเนาะสุดท้ายสุดท้ายอะไรฮะแม่งลง เออลงมาจนจนจนเกือบเกือบจะสุดสุดขานี้เนาะ เออแน่ร้ายกาจร้ายกาจร้ายกาจจริง นั้นถ้าถ้ามองถึงการ rebound ขานี้ก็เต็มที่ถามว่าเต็มที่ไปได้ถึงไปได้ถึงเท่าไหร่ก็คือเออไปได้ถึงประมาณ ผมไม่ไม่มองถึงห้าเจ็ดนะผมมองแถวแถว low low เดิมก็คือก็คือ low ตรงเนี้ยที่มันหลุดถล่มลงมาก็คือประมาณสักห้าห้าสี่ตรงนี้ อ่าประมาณห้าสี่ตรงนี้ อ่าถึงอะไรฮะถึงถึงแนว พี พี เมื่อวานก็คือประมาณสักห้าหนึ่งห้าหนึ่งอ่ะตีว่าตรงนี้แล้วกัน ห้าหนึ่งจุดเก้าเออนี่ประมาณห้าหนึ่งจุดเก้านี่คือมองว่าเดี๋ยวมันจะ rebound ขึ้นมาแถวๆโซนนี้เนาะประมาณห้าหนึ่งถึง ห้าหนึ่งถึงห้าสี่ ห้าหนึ่งถึงห้าสี่โดยประมาณเนี่ยเดี๋ยวมันจะ confirm การขึ้นของสี่ชั่วโมงแล้วพอดี อ่านี่ เปิดน่าจะน่าจะปักแล้วนะนี่ เนี่ยถ้าถ้าถ้าใช้ เอ็ม ที โฟร์ คือเหมือนกำลังจะขึ้นมาขึ้นมากินกิน ที พี เนาะประมาณนี้ นั้นในในในชุดนี้คือถ้ามีการย่อตัวดู ดูใน time frame ย่อยดูใน time frame ย่อยดูที่ สิบห้า นาทีก่อน อ่าดูที่ สิบห้า นาทีอ่าสิบห้า นาทีเห็นการ break high ตรงนี้ขึ้นไปแล้วนี่มันเป็น pattern นะ price pattern เพราะฉะนั้นระวังว่าการปึ๊กปึ๊กเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการย่อตัวลงมาก่อน นั้นส่วนตัวมองมองแถวๆนี้ อันนี้คือ break break pattern ขึ้นไปแล้ว break pattern ขึ้นไปแล้วก็มองถึงเป้าหมายในการขึ้นก็คือ อ่าอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าห้าสาม อยู่ในโซน หนึ่งเก้าห้าสามเพราะนั้นอ่าคิดว่าน่าจะมาถึงนะ นี่อ่ะวาง alert ไว้ หนึ่งเก้าห้าสาม เป็นอะไรฮะ ที พี แนว ที พี buy แนว ที พี เอช วัน อ่าหน้า buy ตรงนี้ นี่ อ่า แล้วก็จากโซนข้างล่างตรงนี้ถ้ามันถ้ามันขึ้นไปไม่ถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แล้วมันมีการย่อลงมาก่อน ซึ่งซึ่งอ่าเป็นปกติเป็นปกติของดูถ้า ห้า นาทีนะถ้า ห้า นาที loop มันวิ่งครบแล้วมันก็จะมีการย่อตัวลงมาก่อน อ่าแต่ว่า สิบห้า นาทีก็คืออ่าถ้าถ้า ห้า นาที ห้า นาทีหลุดอะไรฮะห้านาทีหลุด หนึ่งเก้าสี่สอง ห้า นาทีหลุด หนึ่งเก้าสี่สอง ก็มองลงมาข้างล่างนั้นส่วนตัวมองตรงนี้ นะเป้าหมายเป้าหมายในการย่อคือมองตรงนี้แหละคือย่อ หนึ่งเก้า ใครใครที่ไม่มีของก็โอ้โหก็ต้องมารอรับโซนล่างตรงนี้แหละ เออหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ใช้ low หนึ่งเก้าสามหกเป็นแนว stop loss อ่าใช้แนว หนึ่งเก้าสามหก เป็นแนว stop loss นั้นจากระยะระยะระหว่างตรงนี้แล้วโอ้โห ดูที่ ดูที่ดูที่แนวแท่งเทียนก่อนแล้วกัน ดูที่แนวแท่งเทียน นี่ ขึ้นมาโดยขึ้นมาโดยเขียวยาวแบบนี้ด้วยก็คือโอ้โหเผลอๆไม่ลงแล้วนะเนี่ยใช้ตรงนี้เลยเนี่ย หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ถึงถึงเท่าไหร่ฮะ อ่าถึงครึ่งครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนนี้ หนึ่งเก้าสี่ อ่าหนึ่งเก้าสี่สองตรงนี้ หนึ่งเก้าสี่สองจุดหก ถึงหนึ่งเก้าสี่ศูนย์จุดหกอ่าประมาณนี้แหละ อ่าแล้วก็ใช้ low ตรงนี้เป็นแนว stop loss ออกไปอ่านี่ตรงนี้ แล้วก็เออเผื่อไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันประมาณนี้หนึ่งเก้าสามหก สี่เหรียญเออแล้วก็ขึ้นไปก็คือโอกาส คือ risk reward ก็ประมาณ คือถ้า stop stop ตรงนี้ stop ตื้นประมาณสี่ สี่ถึงห้าเหรียญโดยประมาณ สี่ถึงห้าเหรียญหรือสี่ถึงหกเหรียญโดยประมาณ แต่ว่า upside ในการขึ้นก็คืออาจากนี้ก็ประมาณ สิบสอง เหรียญก็คือ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสามโดยประมาณ อ่ะโอเค แผนรอบเช้าประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงบ่ายถ้าแผนเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูช่วงบ่ายเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ